จุดธูปจุดเทียน
อ่ะครับผมอันนี้ก็วัดที่หกนะครับผม วัดที่หกนะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอามัคคทายกกันเดี๋ยว
มีไฟแช็กบ่
ผู้ประสานงาน
ก็ว่าได้
ว่า
ก็ว่าได้กัน
ว่าไปได้ครับ
ฮะ
ว่าไปได้
ก็เอาหนังสือมนต์พิธีอยู่นั้นมนต์พิธีถวาย ถวายเทียน จำพรรษานำพรรษา
ปุ๊
อยากให้ว่าเอง
โทรหาคนที่บ้านด่วน
โทรหา
มาทำปลาถวาย
พยกไม้กันนะ มันพยกหัด
ไม่ใช่โทรตามไผ่ แฟนปุ๊
ไผ่
อ๋อเนี่ยให้ชิดนำก็ได้ ได้
ครับเป็นโอ้กล่าวพันโบซ่าครับ มามา
ครับ
เกิดเกิดคือกันอยู่ได้เนาะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
พุทธปูชายะ
พุทธปูชายะ
วัสสะคตัง
วัสสะพตัง
ปะทีปัง
ปะทีปัง
สังคัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อิมัง
อิมัง
วัสสะคตัง
วัสสะพตัง
ปะทีปัง
ปะทีปัง
ปฏิคันหาตัว
ปะฏิคันหาตุ
อัมหากันจะ
อัมหากันจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัญจะ
สัพเพสัญจะ
เทวานัง
เทวานัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่มารดาบิดาด้วย
แก่มารดาบิดาด้วย
ญาติสายโลหิตมิตรสหายด้วย
ญาติสายโลหิตมิตรสหายด้วย
ที่ล่วงลับไปยังปรโลกด้วย
ที่ล่วงลับไปยังปรโลกด้วย
กับเทพพยดาทั้งหลายทั้งปวง
กับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
ลุกยากแต่ก็ต้องลุกเพราะอายุยังไม่เยอะ
ครับอายุเยอะแล้วแต่ยังหนุ่มอยู่
ก็
อ่ะไปแล้วเนาะช่วยหน่อย
เอออย่าชี้ลงเลยจัดเลย เออบุญนักบุญนักจอด
หนักจากยาย
เออ
อืม ยายสิรับผล รับผลยายซีก็จะรัก
วัดใจ
อันนี้เป็นปัจจัยที่ถวาย นะครับวันนี้เป็นไว้เพื่อค่าน้ำค่าไฟนะครับ
ก็ สบายดีทุกคน
ค่ะ
สบายดีกันทุกคน
ครับ
ฝนตกว่าท่านคุณท่านบานตกว่า
ครับ ที่กกอกน้ำท่วมนะครับตอนนี้
น้ำท่วมแล้ว
ครับเพราะตกหลายวันครับเพราะน้ำป่ามันมันซึมไม่ทัน เพราะว่าทางบ้านกกอกบ้านป่าไม้พัฒนามันจะเป็นป่าต้นน้ำ
น้ำไม่คง
ถ้าแม่น้ำโขงมันรับน้ำเยอะๆทางนี้ก็จะ
ไล่เกียร์ไล่
ครับ
เราไปเส้นไหนไปนะ
ถ้าไปที่อำเภอดงหลวงก็จะผ่านทางฝั่งอำเภอเต่างอยครับ ถ้าจะเป็นกาฬสินธุ์ก็ขึ้นมาอำเภอเขาวง ครับ ถ้าเป็นนครพนมก็จะมาทางอำเภอโคกศรีสุพรรณบ้าง
เฮ้ยเอาเที่ยงเขา
ก็เชื่อมกับนาแกพระธาตุพนมครับ ครับ
ก็ ขออนุโมทนาด้วยนะ
สาธุครับ
ถวายเทียนจำนำพรรษาแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นผู้คนศรัทธาที่เรา ที่เราทำตั้งตั้งใจอธิษฐานทำได้อานิสงส์สูงมาก สูงมากให้ความสว่างไสวแก่พระเจ้าพระองค์เราอ่านหนังสือ เรียนสวดมนต์ได้อานิสงส์สูงขนาดนี้
สาธุ
ไม่ธรรมดาเนี่ยเพียงแต่เฮาว่า ถวายเทียนจำนำพรรษาเฉยแต่ว่าอานิสงส์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราว่า ผู้ใดได้ถวายเทียนประจำพรรษาสมัยแต่ก่อน พระเจ้าถวายตะเกียง
ครับ
ตะเกียงพระ ผ่านย้ายพระพระไปท่องสาธยายมนต์ตะเกียงน้ำมันจักร หรือไม่เป็นอะไรตะเกียงเจ้าพายุ
ครับตะเกียงเจ้าพายุครับ
แต่เรื่องนี้มันมีเทียนมีสติเราก็ได้ ฉะนั้น หลวงปู่อยู่ในวัดศรีวิไลในฐานะเป็นประธานสงฆ์เจ้าอาวาส ขออำนวยอวยชัยให้ลุงพล กับโยมป้าแตนอยู่ดีมีแห้งมีชีวิตชีวาที่ รุ่งโรจน์ สดใส เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดแล้ว ขอให้ท่านจงสำเร็จสมหวังดังสมหวัง ทุกประการเทอญ เอาละพร บ่เว้าหลายเมื่อย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง
ภา ลังชัยสิทธิคานังลา
ลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสทาโสที ภวันตุเต นาอุทิเตนะจะขิปาหังสุลเพเทวสมุปทานเทสนัง เยสังตาเนหินา
ธรรมายาวานิพานะโตมามังนัสสันตุสัพพทาเยวายัสสะจาโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินามาราลพันตุโลกาสังกาตุจาริเยสุเมพุทธาภิปะวโร ธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมหังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา
เอาทูบเขาทูบไป เอาทูบเขา
ไปวัดไหนก็
วัดบ้านสันติสุขครับ
แล้วก็จะไปที่ วัดหลวงปู่ถ่านดอนสวรรค์ ที่อำเภอวานอนแล้วก็ไปที่สำนักสงฆ์